ก็มีนะอย่างโจรเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็เหมือนกัน จริงๆอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้เป็นโจรอะไรหรอกถูกบางพวกเขาใส่ความว่าเป็นโจรทีนี้ไหนๆเขาก็ว่าเราเป็นโจรก็ขอปล้นในคนที่ว่าเรานี่แหละก่อน เนี่ยนะก็เลยที่มาของเขาโจรที่เรียกว่าเป็นเสือโน่นเสือนี่ทั้งหลายเนี่ยนะก็เกิดจากตอนแรกไม่ได้เป็นมาโดยพฤติกรรมโดยอะไรแต่ก็ถูกยุแยงตะแคงรั่วแล้วก็ไม่มีการสอบสวนก็จับไปเลยอะไรไปเลยพวกนี้ก็หนีมาได้ก็แค้นมากแค้นมากทำยังไงก็กลับมาปล้นนะ โจรก็ไม่เป็นโจรอันนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีการยึดถือ ธรรมะโบราณหมายความว่าศาลนั่นเองระบบการไต่สวนมีปัญหา แต่ถ้าตรงกันข้ามมาทำให้ถูกต้องคือพวกเจ้าทั้งหลายบัญญัติข้อที่บัญญัติแล้วผู้คนก็จะร่าเริงดีใจว่าแม้ทำตามแต่ข้อประเพณีหมายความว่าเก็บภาษีอากรยุติธรรมทุกอย่างเลยเนี่ยนะ เก็บภาษีอากรยุติธรรมชาวเหล่านั้นก็ดีใจว่าทำงานตัวเองก็เอาส่งรัฐบำรุงบ้านเมืองบ้างตัวเองก็มีกินมีเหลือมีใช้บ้างพวกนี้ก็จะขยันขันแข็งทำมาหากินทำกสิกรรมพาณิชกรรมเป็นต้นเพราะทุกคนก็จะขยันขันแข็งแต่ภาษีอากรถ้ามันหนักมากถึงขนาดเรียกว่าแม้ทำงานทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ส่งสวยส่งภาษีไปหมดตัวเองเหลือใช้นิดเดียวเนี่ยใครจะมีกระจิตกระใจที่จะทำงานใช่ไหมเหมือนกับว่าทำงานเลี้ยงคนอื่นไปหมดเลยก็หมดเรี่ยวหมดแรง อันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าไม่ทำอย่างนั้นทุกคนก็จะขยันขันแข็งเพราะว่าทำแล้วมันมีเหลือนะทำแล้วมีรายได้ อีกในหนึ่งบอกว่าเมื่อไม่เพิกถอนข้อที่บัญญัติเอาไว้แล้วหมายความว่ามีการเก็บภาษีอากรตามประเพณีเนี่ยนะก็เก็บตามหลักเรือนคลังก็จะเจริญขึ้นจากนั้นกองทัพช้างม้าไพร่พลก็จะได้วัตถุเช่นเงินเดือนเป็นต้นเป็นประจำนะเหมือนพวกพนักงานต้นห้องก็จะสมบูรณ์ด้วยกำลังกายกำลังใจเพราะฉะนั้นถ้ามีศึกมีสงครามพวกนี้ก็รบถวายชีวิตให้เหมือนกันนะบ้านเมืองมันก็จะคงอยู่ต่อไปได้ โบราณังวิชิธรรมังเนี่ยนะ เรียกว่าโบราณประเพณีมาดูระบบสอบสวนของสมัยก่อนนะลุงเรืองเหมือนบ้านเราเป็นแบบนี้ป่ะ พวกเจ้าวัดชีแต่ก่อนเนี่ยนะ ไม่ตรัสว่าเมื่อตนถูกเขานำมาแสดงว่าผู้นี้เป็นโจรท่านจงจับโจรนั้น คือหมายความว่าถ้าหากว่ามีคนให้ร้ายป้ายสีว่าคนนี้เป็นโจร พวกกลุ่มทหารเนี่ยนะก็จะไปจับ แล้วส่งไปไหนส่งไปให้อำมาตย์สอบสวน แผนกสอบสวนอำมาตย์เหล่านั้นก็จะสอบสวน ถ้าหากว่าสอบสวนไปแล้วไม่ใช่โจรแน่นอนปล่อยเลย นะไม่ต้องไปฟ้องไปสั่งศาลระดับสูงอีกเลยปล่อยไปเลยแต่ถ้าเป็นโจรเนี่ยนะสอบสวนดูแล้วอันนี้มีแววเป็นโจรจะไม่พูดอะไรเลย มอบให้พวกกลุ่มผู้พิพากษาแต่มอบให้ผู้พิพากษาอำมาตย์ผู้พิพากษาวินิจฉัยดูแล้วทั้งหมดไอ้นี่ไม่ใช่โจรก็ปล่อยไปเลย ไม่ต้องขึ้นศาลสูงปล่อยไปเลยถ้าเป็นโจรตามเงื่อนไขทั้งหมดแล้วเป็นโจร อันนี้ก็ไม่ตัดสินนะมอบให้พวกคณะลูกขุนต่อไป ส่งให้คณะลูกขุน คณะลูกขุนเหล่านั้นน่ะเมื่อไปวินิจฉัยอีกไม่ใช่โจรเนี่ยปล่อยไป เสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นโจรจริงก็มอบให้แก่ มหาอมาตย์8ตระกูล อมาตย์8กลุ่มที่มาจากกลุ่มต่างๆนะ8ตระกูลใหญ่ไปวินิจฉัยอมาตย์8ตระกูลนั้นถ้าหากไปเห็นว่านี่ไม่ใช่โจรปล่อยไปเลย ถ้าเป็นโจรมอบให้เสนาบดีไปก่อนเราจะไม่รีบตัดสินใจเอง ทีนี้เมื่อเสนาบดีก็ถ้ามีปัญหาจริง ถ้าขออภัยถ้าไม่เป็นโจรบอกปล่อยเลย ถ้าเป็นโจรก็มอบให้อุปราชอุปราชก็คือคนที่ทำงานแทนพระเนตรพระกรรณเนี่ยนะเช่นโอรสของพระราชาอะไรเป็นต้นเนี่ยก็มอบให้อุปราช อุปราชนี่ก็พิจารณาไต่สวนดูอีกทีหนึ่งว่าคดีนี้มันมีมูลขนาดไหนอะไรยังไงก็สอบสวนถ้าไม่ใช่โจรปล่อยเลยถ้าเป็นโจรส่งให้พระราชา พระราชาก็มารับวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง บอกถ้าไม่ใช่โจร ก็ปล่อยตัวไปเลยถ้าเป็นโจร ก็บอกว่าเอากฎหมายฉบับนั้นมาอ่านให้อ่านนะ อ่านกฎหมายประเพณีเพราะฉะนั้นกฎหมายประเพณีเขียนไว้ว่าผู้ใดทำความผิดชื่อนี้ผู้นั้นต้องมีโทษชื่อนี้ อ้าวก็ว่ากันไปตามนี้ก็กฎหมายบ้านเมืองเขียนไว้อย่างนี้ก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายก็แล้วกันแค่นี้จบแล้ว พระราชาก็จะทำการกระทำของผู้นั้นมาเทียบกับตัวบทกฎหมายแล้วก็ลงโทษตามความผิดตามแต่ตัวบทกฎหมายแต่เขามีการฟอกเพื่อที่จะต้องไม่ใช่จับคนผิดแน่นอน ระบบการฟอกเขามีกี่ชั้นหนึ่ง ฝ่ายสอบสวน2ผู้พิพากษา3คณะลูกขุน4อมาตย์8ตระกูล5เสนาบดี6อุปราช7พระราชา เนี่ยนะ ตัดสินใจครั้งสุดท้ายจะต้องเป็นพระราชาถ้าผิดจริงแล้วพระราชาก็อ่านตัวบทกฎหมายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นระบบโบราณเขาเคร่งครัดมากเพราะฉะนั้นจับแพะเนี่ยได้น้อยมาก เพราะว่ามันจะต้องผ่านนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ร้ายป้ายสีกันเนี่ยไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆเว้นไว้แต่ผิดจริงๆถ้าผิดจริงพระราชาก็ช่วยไม่ได้เพราะตัวบทกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อพวกเจ้าวัชชี ประพฤติธรรมะโบราณอยู่อย่างนี้เนี่ยนะจะไม่มีใครติเตียนได้ เพราะอะไรเพราะเขาทำตามหลักการทั้งหมดนะพวกเจ้าทั้งหลายก็ย่อมทำงาน พวก ตามโบราณประเพณีเจ้าเหล่านั้นก็ไม่มีโทษ ย่อมไม่มีโทษแต่เราเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยชาวบ้านก็บอกโอ้เจ้าก็ไม่มีโทษพวกเราเนี่ยนะถ้าเราไม่ผิดก็ไม่มีใครทำอะไรได้บ้านเมืองเขามีการเราบ้านเมืองมีขือมีแปรดูแลกันเป็นอย่างดีทุกคนก็ขยันทำมาหากินเนี่ยนะถ้าผิดก็ไปว่าไปตามกฎหมายไปอะไรไปเนี่ยนะเพราะระบบเขาดีเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยทุกคนก็จะขยันขันแข็งบ้านเมืองก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะถ้าระบบนี้อย่างดีอันนี้เป็นข้อที่ 3 ก็ นี่ก็อ่านให้ฟังนะเผื่อที่ใครที่มีอำนาจลักษณะนี้เผื่อไปใช้ได้บ้าง ก็เราก็ย่อบ้านเมืองย่อบ้านรอบบ้านเราครอบครัวเราให้มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่แม้พอได้ข่าวมายุมาหน่อยนึงก็ด่าแหลกเลยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการสอบสวนมีการไต่สวนออกมาก่อนเนี่ยนะ เพราะถ้าไม่มีการสอบสวนไม่มีการไต่สวนเนี่ยนะคนที่เขาขยันขยันเนี่ยเขาเสียกำลังใจหมด อย่างก็มีบางกลุ่มเนี่ยนะอย่างคนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยถ้าไม่มีการสอบสวนเลยคนข้างๆส่อเสียดเข้ามานิดหน่อยเนี่ยนะก็รีบสั่งภาษานี้เรียกว่าสั่งเชือดไปเลยสั่งลงโทษไปเลยโดยที่ตัวเองยังไม่สอบสวนไอ้คนคนนั้นไม่ผิดมันก็โกรธ พอไม่โกรธโกรธอย่างเดียวไม่ว่าเนี่ยบางทีแปรพักไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วกลับมาเล่นงานหนักกว่าเก่าเนี่ยนะ บอกว่ายิ่งเรียกว่า คนที่มาทำลายล้างเนี่ยถ้ายิ่งคนเคยเป็นคนในมาก่อนไหมพวกนี้ มันรู้หมดใช่ไหมว่าอะไรอยู่ที่ไหนเพราะถ้าไม่มีการสอบสวนเนี่ยคนที่เคยรักชอบพอกันเคยภักดีมอบกายถวายชีวิตให้เสร็จแล้วเมื่อไม่มีการสอบสวนไอ้พวกนี้แหละจะกลับมาฆ่าคืนในวันหลัง เพราะฉะนั้นการไต่สวนการสอบสวนนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ป้องกันระบบกลุ่มสพลทั้งหลายเนี่ยนะสพลพนหวานทั้งหลายเนี่ยนะจริงไม่จริงก็ไม่รู้ประจบอยู่นั่นแหละประแจงอยู่นั่นแหละไม่รู้ประจบประแจงให้มันเป็นอะไรก็ไม่ แต่ก็อย่างว่านะก็เห็นแก่เหยื่อเล็กๆน้อยๆไปอะไรไปเนี่ยนะมันก็ต้องมีโอกาสได้สอบสวนให้โอกาสแก่คนที่เขาทำผิดให้เขาได้ชี้แจงว่าเขาผิดจริงไหมถ้าเขาผิดจริงในที่สุดก็ว่าไปตามหลักไปเนี่ยนะถ้ามันผิดก็ว่ากันไปตามหลักแต่เราก็ต้องคิดว่าคนที่ถูกเป็นจำเลยไม่ใช่คนที่ผิดทันทีมันก็ต้องให้โอกาสสอบสวนกันก่อนอันนี้เขาสอบสวนกันตั้ง7ชั้นเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าจะสั่งฆ่าใครก็สั่งง่ายๆหรือลงโทษปรับสินไหมเป็นต้นก็จะปรับกันง่ายๆเพราะฉะนั้นคนที่ดีๆทั้งหลายเขาก็หมดกำลังใจให้ เพราะว่า คนที่ทำอะไรถูกต้องเนี่ยนะอาจจะว่าพวกประจบสอพลออาจจะไม่ชอบก็ได้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นที่มาของการส่อเสียดแล้วก็เสียดสีเพราะถ้าผู้ที่เป็นผู้ปกครองหูเบาทั้งหลายก็ พินาศล่มจมอย่างเดียวเนี่ยนะ ข้อต่อไปเนี่ยนะข้อที่4ซึ่งก็เป็นข้อที่สำคัญที่จะทำให้บ้านเมืองอยู่รอดหรือไม่รอด พระองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์เธอได้ยินมาว่าอย่างไรเจ้าวัชชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าของเจ้าวัชชีทั้งหลายและยังเชื่อถือถ้อยคำที่ควรฟังของเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เจริญทั้งหลายเหล่านั้นอยู่หรือหมายความว่ายังเคารพผู้หลักผู้ใหญ่กันอยู่ไหม เนี่ยนะหรือว่ามองผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแค่แบบแค่ว่าเป็นตออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบแม้มองข้ามหัวผู้หลักผู้ใหญ่ไปหมดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ในข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า เจ้าวัชชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เจริญของเจ้าวัชชีทั้งหลายและยังเชื่อถือถ้อยคำ ของเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เจริญทั้งหลายเหล่านั้นอยู่พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ถ้าเจ้าวัชชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เจริญของเจ้าวัชชีทั้งหลายและยังเชื่อถือถ้อยคำที่ควรฟังของเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เจริญทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลเพียงไรดูก่อนอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายพึงหวังความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ถ้ายังเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่ทั้งคุณธรรมด้วยใหญ่ทั้งความรู้ความสามารถด้วย ถ้ายังเคารพผู้ใหญ่แบบนั้นอยู่ ก็ถือว่ายังเจริญแต่ว่าคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยหมายความว่าใหญ่จริงๆนะไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่นานนะดำรงอยู่ในโลกนานเห็นเดือนเห็นตะวันมานานไม่ใช่ใหญ่กลุ่มนั้นคือใหญ่ทั้งในส่วนของวัยวุฒิด้วยคุณวุฒิด้วยวุฒิภาวะหลายๆอย่างเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่มีธรรมยังเคารพผู้มีธรรมผู้ใหญ่อย่างนั้นอยู่หรือไม่ถ้ายังเคารพผู้ใหญ่อย่างนี้อยู่เจริญแน่นอน อธิบายว่า ยังทำการเคารพสักการะเชิดชูรักด้วยใจนอบน้อมไปปรนนิบัติดูแลเอาใจใส่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ไหม เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าไม่ทำสักการะต่อผู้เจริญผู้แก่ผู้ใหญ่อย่างนั้นแล้วไม่ปรนนิบัติไม่เชื่อฟังโอวาท นะใส่ใจแต่การเล่นอย่างเดียวกลุ่มเนี่ยเสื่อมจากพระราชาเนี่ยเสื่อมจากบ้านจากเมืองแน่นอนพันวงนี้จะดำรงอยู่ได้ไม่นานเพราะไม่เคารพประเพณีวงไม่เคารพต้นตระกูลไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็อย่างว่าถ้าไม่เคารพอย่างที่บอกว่าถ้าไม่เคารพตระกูลของตัวเองแล้วตระกูลตัวเองจะอยู่รอดไหมบอกยากจะต้องเคารพรักต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะว่าถ้าเขาไม่ดีจริงเขาก็ดำรงบ้านเมืองมาจนถึงยุคเราไม่ได้เพราะหลายๆอย่างก็ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะ แต่ถ้าหากว่าเจ้าเหล่าใดปฏิบัติตามถ้อยคำของเจ้าผู้เจริญผู้ใหญ่ท่านเหล่านั้นก็จะช่วยสอนประเพณีโบราณคือประเพณีโบราณหลายๆอย่างถ้ามันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปเพิกไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นแหละท่านก็จะแนะนำให้ว่าเนี่ยหลักการมันเป็นอย่างนี้นะ สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ อันนี้ยกตัวอย่างว่าการใช้ชีวิตดูแลบ้านเมืองปกครองบ้านเมืองอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำหรือแม้กระทั่งถ้ามีศึกสงครามเกิดขึ้น ก็จะบอกอุบายว่าเวลาเนี้ยควรเข้าไปอย่างนี้เวลานี้ควรออกไปอย่างนี้เนี่ยนะ มันถ้าหากว่าเจ้าเหล่านั้นปฏิบัติโดยการรับปฏิบัติตามโอวาทสามารถดำรงราชประเพณีเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นถ้าทำตามนี้ยังเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ล่วงกาลผ่านวัยแนะนำให้คำแนะนำปรึกษายังเคารพต่อท่านเหล่านั้นอยู่ก็เจริญเนี่ยนะแต่ถ้าเลิกเมื่อไหร่ก็เสื่อมแน่นอน ในข้อต่อไปเนี่ยนะส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสำคัญพอสำคัญมากเลยแหละว่าดูก่อนอานนท์เธอได้ยินอย่างไรเจ้าวัชชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่าข่มเหงข่มขืนกักขังกุลสตรีทั้งหลายกุมารีของสกุลทั้งหลายอยู่หรือ นะหมายความว่าพวกเด็กๆลูกกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยบางทีก็อำนาจบาดใหญ่ใช่ไหมเอาลูกสาวเขาเอาเมียชาวบ้านเข้ามาข่มขืนมากักขังข่มเหงเป็นต้นเนี่ยยังทำอย่างนั้นไหม พระอานนท์ก็บอกว่าเจ้าวัชชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่าไม่ข่มเหงไม่กักขังกุลสตรีทั้งหลายและกุมารีทั้งหลายของสกุลทั้งหลายพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่าข่มเหงกักขังกุลสตรีทั้งหลายกุลกุมารีทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงไรดูก่อนอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายพึงหวังความเจริญได้อย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้คือเรื่องนี้สำคัญมากอะนะ สำคัญอย่างไรสมมติถ้าหากว่าเกิดไปฉุดไปฆ่าไปข่มขืนไปข่มเหงไปล่วงละเมิดเนี่ยนะกับลูกสาวของผู้มีตระกูลทั้งหลายเป็นต้นเนี่ยนะผู้ที่ทั้งภริยาคนอื่นเขาลูกหลานเขา เขาเหล่านั้นก็จะโกรธว่าเจ้าเหล่านี้เนี่ยจับบุตร และมารดาในเรือนของเราจับธิดาในเรือนของเราทั้งที่ลูกหลานของเราเนี่ยเราเลี้ยงมาใช้ปากดูดน้ำลายใช้ปากดูดน้ำมูกของเขาเลี้ยงเด็กเหล่านี้ให้เจริญเติบโตมาแต่เจ้าเหล่านี้ใช้อำนาจพละการ ในเรือนของตนเนี่ยนะเขาเรียกว่ามาประทุษร้ายทางจิตใจกันเกินไปว่างั้นนะพวกเหล่านี้นี่แหละจะทำอะไรจะกลายไปเป็นพวกโจรจะไปเป็นพวกให้โจรเป็นพวกที่เป็นกลุ่มสอดแนมให้โจรเพราะอะไรเพราะพยาบาท ผูกเวรนะเพราะมาทำลายอะไรทำลายกล่องดวงใจตัวเองใช่ไหมทำลายลูกทำลายหลานทำลายบุตรภริยาของตัวเองเนี่ยแม้มันโกรธมันแค้นบอกไม่ถูกก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอะไร อย่างที่ว่าเนี่ยนะ ศึกที่รบชนะกันอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่น้อยเลยก็เพราะว่าคนในนี่แหละเป็น สายให้เรียกว่าเกลือเป็นหนอนเนี่ยนะเกลือเป็นหนอนมันบ้านเมืองที่แพ้เนี่ยนะไม่ใช่แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะคนในนี่แหละที่ออกอุบายให้วางแผนให้อะไรให้เวลาไหนควรเข้าเวลาไหนควรตีชี้จุดอ่อนให้อีกฝ่ายตรงข้ามรู้ไปหมดเลยมันฝ่ายตรงข้ามจะไปรู้ดีได้ยังไงเท่ากับคนในถ้าคนในไม่เปิดโอกาสให้เนี่ยนะ